บริการทางสาธารณสุขกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดลำพูนค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนร่วมกับเรือนจำจังหวัดลำพูนเปิดมหกรรมบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดลำพูน ที่อาคารอเนกประสงค์เรือนจำจังหวัดลำพูนนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดมหกรรมบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดลำพูนภายใต้โครงการพระราชดำริราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม
ภายในงานนะครับก็มีกิจกรรมการบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขังประกอบไปด้วยการคัดกรองมะเร็งเต้านมในผู้ต้องขังหญิงทุกราย การคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในผู้ต้องขังหญิงอายุ 30-59 ปี การคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ตรวจยืนยันด้วยการเจาะกล้อง การคัดกรองวัณโรคในผู้ต้องขังรายใหม่ การคัดกรองตับอักเสบในผู้ต้องขังที่เกิดก่อนปี 2535 การตรวจสุขภาพผู้ต้องขังที่ปฏิบัติงานสุทกรรม การคัดกรองและประเมินปัจจัยเสี่ยงสุขภาพกายสุขภาพจิต การตรวจสุขภาพช่องปากและฟัน การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล รวมไปถึงการคัดกรองโรคความเสี่ยงทางตาด้วยครับ
ทั้งนี้เรือนจำจังหวัดลำพูนได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลลำพูนด้วยดีเสมอมา อาทิการเข้ามาตรวจสุขภาพผู้ต้องขังเดือนละ 4 ครั้ง ทันตกรรมช่องปากเดือนละ 4 ครั้ง เอ็กซเรย์ปอดเดือนละ 2 ครั้ง เทเลเมดิซีนในกรณีมีผู้ต้องขังเจ็บป่วยฉุกเฉินทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตและเข้าตรวจประเมินรักษาผู้ต้องขังป่วยจิตเวชทุก 3 เดือน สนับสนุนเวชภัณฑ์ยาและมิใช่ยาครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น รวมทั้งการได้รับสนับสนุนห้องพักรักษาตัวผู้ต้องขังป่วยในโรงพยาบาลลำพูน ผู้ต้องขังชาย 1 ห้อง ผู้ต้องขังหญิง 1 ห้อง ห้องละ 2 เตียงด้วยค่ะ
ยัง